สวัสดีค่ะ พบกับ Lens Let's Go วันนี้เราอยู่กันที่ทุ่งทานตะวันนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ใหญ่เท่าหน้าเลย <laughs> เสียดายนะคะ เรามากันช่วงบ่าย ดอกทานตะวันหันหน้าหนีเรานะคะ ดูสิ เห็นไหมคะ ดอกทานตะวันสูงท่วมหัวเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ถ่ายไม่ได้เลยต้นดอกทานตะวันสูงกว่าคนอีก ยื้อถ่ายไม่ถึง
Also wenn ich jetzt gestern habe ich gedacht, naja.
สวยงามมากๆค่ะ ปีนี้รู้สึกว่าเขาจะปลูกทานตะวันค่อนข้างเยอะนะคะ ปีนี้เห็น หลายๆที่เลยค่ะ มีทานตะวันเยอะมาก สวยงามใช่ไหมคะ ว้าว ดูเมฆดำมาเลยนะคะ ฝนจะตกแน่ๆเลย หนีไปก่อนดีกว่า เมฆมืดมาแล้วนะคะ ด้านหลังเห็นไหมคะ เราต้องรีบไปก่อนนะคะ กลัวฝนตก เรากลับกันแล้วนะคะ ฝนตกแล้ว ฝนตกแรงมากนะคะ เหมือนจะมีลูกเห็บตกด้วย พวกเราต้องจอดรถนะคะ เพื่อความปลอดภัย เลยได้ภาพสวยๆนะคะ บรรยากาศฝนตกมาฝากทุกคนค่ะ ฝนซาแล้วนะคะ พวกเราเดินทางกลับบ้านกันต่อค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย